โครงงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ได้มีการนำศาสตร์พระราชาเข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงงาน โดยน้อมนำหลักการทรงงาน 23 ข้อ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาปรับใช้กับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสตรีนครสวรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราทีม
Botanical Garden SN ค่ะ
ผมนายอธิพรเทศใจครับ
ดิฉันนางสาวชนินาทัศะค่ะ
วันนี้นะครับพี่พบางพวกเราสองคนจะพามารู้จักกับสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ให้มากขึ้นนั่นเองครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องกัส
โดยที่วันนี้เราจะพามาชมและเรียนรู้เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์ซึ่งผมนะครับมีรุ่นพี่สองคนที่น่าจะรู้เรื่องนี้มากที่สุดเลยแหละครับ
งั้นไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ และนี่นะครับก็คือพี่ชมพู่และพี่พุทธนั่นเองครับ
วันนี้ที่พวกน้องๆสองคนมาหาพวกพี่เพราะว่ามีเรื่องสงสัยกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าน้องอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ครับผม
งั้นเรามาดูผลงานชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ ตามพวกพี่มาเลยนะคะได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
และทางด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นผลงานชิ้นแรกนะคะ ที่ทำมาจากใบกล้วยไข่ค่ะ นั่นก็คือผงสีนั่นเองแล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าผงสีพวกนี้นำไปทำอะไรได้บ้าง
อืม ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยค่ะ ผงสีพวกนี้นะคะ ทางโรงเรียนเราจะนำไปย้อมชุดผ้าไทยค่ะ น้องๆอาจจะสังเกตเห็นแล้วชุดผ้าไทยหลักของพวกพี่นะคะพวกน้องสามารถเดินมาดูได้เลยค่ะ
อ๋อ
นี่คือผ้าไทยที่ใช้ผงสีจากใบกล้วยไข่นะคะ มาสกัดและทำเป็นผ้าไหมนี่เองค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีรูปภาพที่ทางอาจารย์ของโรงเรียนเราเนี่ยได้วาดจากผงสีจากใบกล้วยไข่ด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังของน้องๆเลยค่ะ
โอ้
ซึ่งจะเป็นภาพเอกรงค์ที่ทางคุณครูของเรียนเราได้รังสรรค์ภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีภาพของผลงานนักเรียนค่ะ ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในส่วนการจัดการแข่งขันสวนพุทธศาสตร์นั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าทางโรงเรียนเราอ่ะได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และหลักการทรงงาน 23 ข้อมาใช้ถึง 15 ข้อด้วยนะคะ
โดยทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้ดำเนินการมาถึงขั้นที่ 2 แล้ว ซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีโรงเรียนไหนได้ดำเนินการมาถึงขั้นที่ 3 เลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นที่มาไกลมากๆเลยนะคะ
และวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ค่ะ
และทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา Botanical Garden SN ครับ ขอบคุณครับ